สนับสนุนโดย IBF ไส้กรอกอีสาน สนใจติดต่อ 081 915 2770
ถือว่าเป็นการดีนะครับเป็นการแสดงความคิดเห็นร่วมกันทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยแล้วก็ส่วนของพรรคประชาธิปัตย์ผมว่าแนวทางที่ดีนะทุกคนก็ต้อง สองฝ่ายนี้ต้องมาร่วมกันคือแสดงความคิดเห็นช่วยกัน ยังไงแล้วก็คงไม่จบในเรื่องของ การที่จะชิงดีชิงเด่นกันไปมาอย่างน้อยก็ถ้ามาร่วมกันจอยปัญหากันร่วมมือกันว่าเราจะทำยังไงให้ประเทศชาติเราดีขึ้นหรือไม่ให้มีความปมกันการขัดแย้งกันขึ้นเกิดขึ้นน่าจะดีขึ้นนะครับ
ถ้าแน่จริงก็คือต้องดีเบตด้วยกันเพราะว่าถ้าคุณนโยบายดีจริงคุณก็ต้องดีเบตครับอยากโชว์นโยบายที่เขาคิดว่าเขาดีจริงก็ชกออกมาเลยครับ
คือเรานี่อยากต้องการเห็นสุเทพกับยิ่งลักษณ์ว่าคุยกันแล้วผลงานออกมาจะเป็นยังไง ประชาชนก็อยากเห็นว่าสองคนนี้จะตัดสินใจยังไง ถ้าเจอกันตรงๆซึ่งหน้าแล้วจะโอเคจะตกลงกันว่ายังไง ประเทศไทยจะได้เจริญขึ้น แล้วก็จะได้ดูอะไรดีๆขึ้นทางฝ่ายยิ่งลักษณ์ก็อยากให้ปรองดองกัน ไม่อยากให้สิ่งที่ไม่ดีต่อกัน เพราะปีใหม่แล้ว อยากให้สุเทพกับ ยิ่งลักษณ์มีอะไรดีๆต่อกัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ครับชนทุกปัญหากับสามารถทาง IBtv นะครับอิสระข่าวสารและความรู้นะครับเราก็ยังอยู่ในระหว่างการเกาะติดสถานการณ์ของบ้านเมืองอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะครับช่วงนี้เราจะไปฟังนะครับในมุมมองของทางซีกเพื่อไทยกันบ้างนะครับเป็นผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยนะครับในการสมัครล่าสุดนี่แหละนะครับคุณกมลบันไดเพชรนะครับตอนนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีครับคุณกมลครับ
สวัสดีครับคุณจักรครับ
ครับคุณกมลวันนี้เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์จะบอกว่ากระทบกระทั่งกันก็ใช่จะบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงที่หลายต่อหลายคนไม่อยากให้เกิดขึ้นก็ใช่นะครับคุณกมลมองเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นวันนี้ที่บริเวณสนามไทยญี่ปุ่นดินแดงยังไงฮะ
ความจริงเหตุการณ์นี้ไม่น่าจะเกิดขึ้น
ครับ
นะครับเพราะว่าเนี่ยครับ ผมว่าผมพูดตรงๆนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในความผิดของกกต.
อ๋อของกกต.เหรอฮะ
เพราะว่าเหตุเนี่ยมันรู้อยู่แล้วฮะว่ามันจะมีปัญหา ครับมวลชนเขาไปล้อมอยู่แล้วแล้วเขาก็พูดอยู่แล้วว่าเขาจะไปล้อมที่ไทยญี่ปุ่น
ครับ
แต่กกต.ก็พยายามที่จะไป ไปจับเบอร์ บัตรเนี่ยที่กกต
ครับ
ที่ไทยญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นมันถึงเหตุเกิดเหตุปะทะกันไงครับ
อ๋อ
แล้วความจริงเหตุ
คือกกตเขาอาจจะนัดหมายกับบรรดาตัวแทนของผู้สมัครแต่ละพรรคการเมืองเอาไว้แล้วว่านัดหมายกัน9
ใช่
นาฬิกา แล้วก็มันอาจจะเจอเรื่องเงื่อนเวลาด้วยมั้งคุณกมลเพราะว่าการรับสมัครสสระบบบัญชีรายชื่อมันจะเสร็จสิ้นมันต้องมีกำหนด
ครับ
ให้เสร็จสิ้นกระบวนความได้เบอร์ภายในวันที่27ครับ
คุณต้องฟังผมก่อน
ครับ
คือต้องเข้าใจกระบวนการก่อน
อืมอืม
ความจริงเนี่ยประกาศของกกตเนี่ยรับสมัครที่สนาม กีฬาเวท ที่ดินแดง
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อมีคนไปสมัครแล้วเนี่ยนะฮะกระบวนการต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของกกตฮะ
อ่า
ใช่ไหมที่จะดำเนินการความจริงเนี่ยแม้กระทั่งนะฮะไปจับเบอร์เนี่ยนะครับกันที่ในสถานีวิทยุที่ไหนก็ได้ถ่ายทอดทั่วประเทศไปเลย ให้คนทั้งประเทศเขาดูก็ได้ครับ
ครับ มันทำได้เหรอคุณกมลไปจับฉลากนอกเหนือสถานที่ที่รับสมัครเนี่ย
มันไม่ ได้ครับเพราะว่าเนี้ยอย่าลืมนะฮะ
ครับ
ในประกาศของกกตที่ลงในราชกิจจานุเบกษา
อืม
ประกาศเฉพาะสถานที่รับสมัครถูกไหมครับ
ครับ
ประกาศให้มีการรับสมัครสสบัญชีรายชื่อเนี่ยที่สนามกีฬาเวท
อืม
นะฮะ
ครับ
แล้วทำไมถ้าทำไม่ได้เนี่ยนะฮะกกตเนี่ยนะฮะทำไมตั้งแต่วันแรกเลยทำไมไม่จับฉลากตั้งแต่วันแรกซึ่งผมบอกว่ากระบวนการจับฉลากเนี่ยมันเป็นกระบวนการของกกต
อืม
ความจริงเนี่ยเรื่องนี้นะหลายเรื่องนะครับที่มันมีปัญหากันอย่างนี้วันนี้ผมรู้สึกแปลกใจมากที่กกตนะฮะเสนอให้มีการเลื่อนการเลือกตั้ง ผมเรียนว่าอย่างนี้นะครับตาม
ครับ
รัฐธรรมนูญมาตรา108เนี่ยนะครับ
อืมอืม
กำหนดให้เมื่อจะมีการยุบสภานะครับต้องมีการเลือกตั้งต้องกำหนดไปในพระราชกฤษฎีกายุบสภานะครับ
ครับครับ
45 วันไม่เกิน60 วันคุณทราบไหมว่าทำไมเขาถึงกำหนดอย่างนั้น ถ้าจำกันได้นะฮะเมื่อสมัยพรรคไทยรักไทย นะครับสมัยก่อนยังไม่มีกำหนดอย่างนี้
ครับ อืมอืม
คุณทักษิณประกาศยุบสภาแล้วให้มีการเลือกตั้งใน28 วัน นะครับทุกคนหาว่าคุณทักษิณเนี่ยเอาเปรียบ
ครับ
เพราะคุณทักษิณรู้อยู่คนเดียวว่าจะยุบสภาพรรคเล็กๆพรรคอื่นเนี่ยไม่รู้เขาเตรียมตัวไม่ทัน เห็นไหมครับ
อืม
นะฮะเขาถึงกำหนดว่าอย่างเขาเนี่ยเขากำหนดว่าต้องไม่เกิน60 วันแต่ไม่น้อยกว่า45 วันเพื่อให้มีเวลาได้เตรียมตัวกัน
ครับ
ใช่ไหมครับ
อ่าอ่า
แล้วการที่กำหนด60 วันเนี่ยนะครับเพราะอะไรเพราะว่ารัฐบาลรักษาการเนี่ยมันทำอะไรไม่ ได้ไม่มาก ในการมา คุณลองคิดดูนะครับถ้ามีการเลื่อนการ เอา
ครับฟังอยู่ครับฟังอยู่ครับ
ได้ยินนะฮะ
ครับได้ยินครับฟังอยู่ครับเชิญ
ถ้ามีการเลื่อน ครับไม่เคารพกติการัฐธรรมนูญเนี่ยครับนะฮะ
อืม
มีการเลื่อนออกไปได้ คราวต่อไปเนี่ยนะครับรัฐบาลอื่นก็อาจจะ ยุบสภาแล้วประกาศให้มีการเลือกตั้งอีก2 ปี แล้วเป็นไงครับอะไรจะเกิดขึ้น อะไรจะเกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นกติกาเนี่ยวันนี้เราต้องดำเนินการตามกติกา
อืม ครับ
ส่วนนะครับ
อืม
มาตรา 93 ของรัฐธรรมนูญเนี่ยบัญญัติไว้อย่างนี้นะฮะ สภาเนี่ยมี500นะครับนะในการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยนะครับ ประชุมครั้งแรกเนี่ยนะอาจไม่ครบ500ได้ แต่ไม่น้อยกว่า 95% นะครับก็คือ 475 นะครับ
ครับ อืม
ถ้าเมื่อประชุมครั้งแรกไปแล้วยังไม่ครบ500เนี่ยนะครับสามารถจะจัดการให้มีการเลือกตั้ง
อืมครั้งต่อไปอืม
ให้ครบ 500 คนภายใน 180 วัน
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าไอ้ที่เขาประกาศอย่างนั้นเนี่ยคุณต้องไปดู ใน พระราชบัญญัติเลือกตั้งนะครับเขาให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกกต.
อืม
เพราะว่าพอทันทีที่มีกฤษฎีกาเลือกตั้งเนี่ยนะฮะ
ครับ
หน้าที่ในการจัดการการเลือกตั้งเนี่ยเป็นของกกต.รัฐบาลจะเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้เลยเพราะถ้าท่านรัฐบาลเข้าไปแทรกแซงได้เนี่ยนะฮะมันจะไม่เป็นธรรมกับทุกฝ่ายถูกไหมครับ
ครับ
ใช่ไหมฮะมันจะไม่เป็นธรรมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงจัดให้มีการหน้าที่อำนาจหน้าที่เนี่ย
อืม
เป็นของกกต.ตามรัฐธรรมนูญแล้วคุณไปดูหน้าอำนาจหน้าที่มีหมดนะฮะในกฎหมายเลือกตั้งจึงมีว่าอำนาจการจัดการการเลือกตั้งเนี่ยเป็นของกกต.อาจจะเรียกคนนู้นคนนี้ช่วยงานได้นะครับเอาดูต่อไปนะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับครับ
เมื่อมีการเลือกตั้งอย่างนี้นะครับนะฮะนะครับ กฎหมายมาตรา 73 ของพระราชเลือกตั้งเนี่ยกฎหมายเลือกตั้งเนี่ยนะครับกำหนดไว้ว่าอย่างนี้ ที่ใดเนี่ยมีเหตุจำเป็นฉุกเฉิน ถูกไหมครับมีเหตุจำเป็น เลือกตั้งไม่ได้เช่นน้ำท่วมมีเหตุจลาจลอะไรก็แล้วแต่เฉพาะบางที่ฮะ กกต.ถึงจะจัดให้มีให้เลื่อนการเลือกตั้งออกไป
อืม
นะครับ
ครับ
แต่เมื่อเหตุการณ์นั้นสิ้นสุดลงเนี่ยต้องเลือกตั้งภายใน7 วัน
อืม
เห็นไหมครับ อำนาจทั้งหมดเนี่ยนะฮะมีอำนาจกกต.มีอำนาจฮะ
ครับ
แต่วันนี้เนี่ยนะครับ อาจจะมีปัญหาเขตเลือกตั้งในกรุงเทพ แต่ทั่วประเทศยังเลือกตั้งได้ ในอีสานในเหนือเนี่ยต้องเลือกกันเข้ามาก่อนใช่ไหมครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ว่าถ้าใช้รัฐบาลออกกฤษฎีกาเลือกตั้งเลื่อนการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ จะทำได้อย่างไรหนึ่งนะฮะ นะกฤษฎีกานั้นนะฮะจะขัดต่อรัฐธรรมนูญเพราะรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ชัดเจนเลย60 วัน นะไม่น้อยกว่า45วันแต่ไม่เกิน60วัน รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ต้องทำฮะเป็นภาคบังคับเลย จะออกพระราชกำหนดนะพระราชกำหนดก็ไม่มีเงื่อนไขฮะเพราะว่ากำหนดเนี่ยนะจะห่อออกได้ในความจำเป็นฉุกเฉิน นะเหตุเร่งด่วนและฉุกเฉิน ในการป้องกันภัยพิบัติสาธารณะ ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะออกโดยพระราชบัญญัติ ไม่โดยพระราชกำหนดหรือกฤษฎีกาต้องไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญคือต้องไม่เกิน60วันนับตั้งแต่วันยุบสภา ท่านเห็นไหมครับ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่กกต.มาพูดเนี่ยนะครับนะ ผม พูดได้เลยนะครับ กกต.เนี่ยจะเป็นเหตุให้บ้านเมืองเนี่ยนะครับ วุ่นวาย ถ้าทำกันอย่างนี้
อืม
นะครับ
ครับคุณกมลถ้าเกิดว่ากกตเนี่ยสามารถทำได้หรือว่ามีช่องทางออกอย่างที่คุณกมลเสนอไปเมื่อสักครู่ทำไมกกตเขาไม่ตัดสินใจอย่างนั้นนะเพราะผมเข้าใจว่ากกตก็มีทีมกฎหมายอยู่เยอะพอสมควรเหมือนกัน
ผมเนี่ย คือกกต.ทำได้แต่ในเรื่องบางท้องที่ฮะจะประกาศเรื่องการเลือกตั้งไปทั่วประเทศไม่ได้ฮะ
ครับ อืมเฉพาะหน่วยเฉพาะหน่วยเฉพาะ
เฉพาะหน่วยได้ครับสมมติว่าถ้าในกรุงเทพนะฮะมันมีปัญหาอาจจะ
ครับอืม ครับ
เลื่อนการเลือกตั้งเฉพาะกรุงเทพออกไปจนกว่าเหตุการณ์จะสงบ
อ่า ครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะจะเลื่อนเลยไปกว่า180วันไม่ได้
อืมอืมอืมครับ
นะ อย่าลืมนะฮะหน้าที่นี้เป็นหน้าที่ของกกต.ซึ่งมีหน้าที่ตามกฎหมายต้องทำต้องจัดการการเลือกตั้ง
ครับ
ถ้าคุณจัดการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับอย่างวันเนี้ยนะครับ คุณเนี่ยนะไม่มีเหตุผลเลยคุณย้ายสถานที่เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่เองนะฮะทางเจ้าหน้าที่กกต.เองนะฮะเขาเสนอไป7ที่ คุณยังไม่เลือกคุณไม่เลือก แล้วคุณก็รู้อยู่ว่านะครับเขาเนี่ยมาล้อมอยู่แล้วก็มีเหตุ
อืม
ส่อว่าจะก่อให้เกิดความรุนแรง
ครับ
ถูกไหมครับ
อืม
ผมถึงบอกว่าการตายของเจ้าหน้าที่ตำรวจ1คน บาดเจ็บอีก28คน นะมีบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ28คน กกต.ต้องรับผิดชอบฮะไม่ใช่ใครเลย
อืม
นะครับ
ครับเป็นความรับผิดชอบของกกตอืม
กกต.ต้องรับผิดชอบ ถูกต้องฮะ
ครับครับ
เป็นเรื่องที่เสียใจฮะเป็นเรื่องที่น่าเสียใจที่คน
คุณ ครับ ครับ
ที่นะฮะซึ่งมีหน้าที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยฮะ
อืมครับ
ต้องมาเสียชีวิตเนื่องจากกกต.เนี่ยนะครับ
ครับ แสดงว่าในมุมของคุณกมลเนี่ยเมื่อกกตเสนอ สถานที่สำรองไว้7ที่เนี่ยกกตก็เลือกเอาสักที่ใดที่หนึ่งตัดสินใจเองเลยไม่ต้อง
ใช่ครับ
ครับ
เป็นเรื่องผมบอกแล้วไงอำนาจในการจัดการการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
อืม ครับ อืมอืมอืม
เป็นอำนาจของกกต.
ครับ
กฎหมายเนี่ยให้อำนาจกกต.เนี่ยนะสามารถจะเรียกคนของมหาดไทยเรียกอัยการเรียกศาลด้วยซ้ำมาช่วยงาน
อ่า ครับ อืมอืม
นะครับซึ่งรัฐบาลเองก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือเมื่อวานเนี่ยนะครับผมทราบว่านะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของกกต.เขาประสานเนี่ยไปยังสำนักนายก จะขอให้มีการออก ราชกิจจา เพื่อจะเลื่อนการเลือกตั้งได้เพื่อจะเปลี่ยนสถานที่เลือกตั้ง แต่ผม กกต.ไม่ยอมฮะคือมีมติว่าจะใช้ที่เดิมนั่นแหละฮะทั้งที่คาดการได้อยู่แล้วว่ามันจะเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้น
ครับ อืม ครับครับ
ผมถึงบอกว่าความผิดทั้งหมดเนี่ยนะครับเรื่องนี้นะฮะส่วนใหญ่เลยนะครับอยู่ที่กกต.ครับ
อยู่ที่กกต ครับ ครับแล้วมันจะเดินหน้าต่อไปยังไงในมุมของคุณกมลเมื่อมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้สถานการณ์การเมืองตอนนี้มันเป็นอย่างนี้มันจะมีทางออกอะไรที่พอที่จะ ทำให้สถานการณ์มันคลี่คลายขึ้นหรือว่าฝ่าทางตันตอนนี้ไปได้บ้างครับ
ผมบอกให้ฟังว่า <coughs> ควรจะเดินหน้าเลือกตั้งให้เร็วที่ให้ทันตามกำหนดนะครับ
อืมอืมอืม
ท้องที่ใดที่มีปัญหา
ครับ
นะครับก็อาจจะเลื่อนการเลือกตั้งออกไปก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อครับ
เฉพาะท้องที่นะครับ
ครับ
เฉพาะท้องที่
อืมตรงไหนพร้อมไม่มีปัญหาก็เลือกตั้งเดินตามปกติคือ2 กุมภาก็เลือกตั้ง
เพื่อให้ได้ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ครับครับ
อันนี้นะครับมันคือสิทธิของประชาชนฮะ
อืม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 ครับครับเอา
และอำนาจของประชาชนที่จะมีสิทธิเท่าเทียมกันในวันตั้ง
ครับครับก็คือการเลือกตั้งนี้แหละก็คือ1คน1เสียงเนี่ยนะฮะ
คนรวยคนจนก็เหมือนกันครับ แล้วการเลือกตั้งนี่จะคือการแก้ปัญหาของสังคม
ครับ อืมอืม
การเมืองนะฮะ
ครับ
ที่ไหนทั่วโลกเขาก็ใช้กันอย่างนี้ครับ
ครับครับ
มีที่บ้านเราเท่านั้นเองที่ผมไม่เข้าใจ
อืม อืมครับ
ผมพูดเนี่ยนะพูดในฐานะของผู้สมัคร และต้องการให้มีการเลือกตั้งใดๆเลย
อืม
ผมพูดบนหลักของกฎหมาย บนหลักที่ควรจะปฏิบัติ
ครับ
เพื่อไม่ให้เกิดเลือดตกยางออกในแผ่นดินนี้
อืมอืมก็เป็นเรื่องที่คงคนทั่วไปก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้วันนี้ขอบคุณคุณกมลนะขอบพระคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณกมลบันไดเพชรนะฮะ ซึ่งก็เป็น ผู้สมัครสสระบบบัญชีรายชื่อล่าสุดของทางเพื่อไทยนะครับก็จับสลากมาแล้ววันนี้หมายเลข15นะครับแต่ว่าปัญหาสำคัญที่กำลังรออยู่ข้างหน้าก็คือว่าการเดินหน้านะครับในการรับสมัครสสเขตนี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าและถ้าฟังจาก สิ่งที่ทางกกต.เนี่ยนะครับแสดงท่าทีกังวลใจผ่านทางแถลงการทั้ง5ข้อนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญเลยครับกกต.ประเมินแล้ว